คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวนักเตะกันบ้างดีกว่าครับทุกคน และก็อย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าปกของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมารีวิวทีเดียว สอง ตัวไปเลยครับผม ก็คือ Jonathan David และก็ matteo guendouzi ตัวที่มันเป็น World Cup Phenom นะครับ เดี๋ยวเราลองมาคุยกันดีกว่าครับว่าในตอนที่เอาไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ใช้ดีมากน้อยแค่ไหน ยังไงเนี่ยลองไปชมกันดูครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ถูกๆดีๆ ต้องนี่เลยครับ OverTopup บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกที่ไม่ได้มีแค่ FIFA แต่ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ วี Valorant หรือว่าเกมอื่นๆอีกเพียบเลย ถูกมากๆ แถมยังสะดวกและปลอดภัยอีก ต้องนี่เลยครับ OverTopup และพิเศษสุดๆ ถ้าบอกกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดสุดพิเศษ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย จัดไปครับทุกคน คือผมพูดตามตรงเลยนะครับว่าทีแรกเนี่ยผมตั้งใจจะมารีวิวแค่ Jonathan David คนเดียว เพราะผมคิดว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดฟรีที่ค่าพลังดูดีเลย แต่ว่าพอไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยผมหนีบ guendouzi ติดไปเล่นด้วย สรุปว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันมีของครับ จนผมเนี่ยต้องขอรีวิวมันไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง Jonathan David กันก่อน สำหรับ Jonathan David World Cup Phenom ใบนี้เนี่ย ถ้าดูจาก stat pure ๆเลยอ่ะ ก็ดูเหมือนว่าเขาอ่ะจะเป็นกองหน้าที่รูปร่างกลางๆ มีความเร็วไปกับบอลได้นะครับ แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แถมยังจบสกอร์ได้จากทุกมุมอีกต่างหาก เพราะว่ามีค่า weak foot ห้าดาวเลยทีเดียว ส่วนข้อเสียหลักๆของการ์ดใบนี้เนี่ย อย่างแรกเลย ผมมองว่าก็คือเรื่องของสัญชาติครับ หาตัวมาลิงก์ค่อนข้างยากนะ แถม work rate ยังเป็น high high อีกต่างหาก คือมันส่งผลให้นักเตะคนนี้เนี่ยเป็นกองหน้าที่ชอบลงมาล้วงบอลต่ำ ทำให้ในบางทีเนี่ยนะครับในจังหวะเล่นเกมรุกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะเล่นเกมรุกมากเท่าที่ควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญนะคือการ์ดใบนี้มันฟรีครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปทำ quest เล่นใน Squad Battle เตะกับบอทเพื่อแลกการ์ดใบนี้ไปใช้ได้เลยฟรีๆ แล้วก็เงื่อนไขของ quest เนี่ยมันก็ไม่ยากด้วยนะครับ คร่าวๆเลยเนี่ยก็คือมีการให้ยิงแบบ Finesse Shot นะครับอย่างน้อยๆเกมละหนึ่งประตูให้ครบสี่เกม ให้ใช้นักเตะจากลีกเอิงฝรั่งเศสทำแอสซิสต์ให้ครบหกประตูอะไรทำนองนี้นะครับยังไงเนี่ยในส่วนนี้เพื่อนๆก็อาจจะลองไปดูในโพสต์ที่ผมเคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ใน community ใน YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลย แล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงความรู้สึกในตอนที่ใช้ Jonathan David ใบนี้กันบ้างนะครับ คือสำหรับเดวิดใบนี้เนี่ยในตอนที่ใช้เล่นจริงๆอ่ะผมใช้เขายืนเป็นกองหน้าคู่กับเนย์มาร์เลยในแผน สี่ สอง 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 แบบที่ผมเนี่ยเคยทำคลิปแนะนำเพื่อนๆทุกคนไปนี่แหละครับส่วนถ้าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปที่ผมแนะนำแผนนี้เอาไว้เนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ลองกดที่มุมขวาบนเพื่อไปชมแท็กติกกันก่อนได้เลยนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะลองใช้แผนนี้ดูบ้างนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาที่เรื่องของเดวิดใบนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะขอรีวิวไปเป็นข้อๆเลยนะในส่วนของความเร็วเนี่ยส่วนตัวผมให้สักหกเต็มสิบแล้วกันนะครับคือผมเนี่ยไม่รู้สึกว่าเขาเร็วขนาดนั้นอะแล้วก็เท่าที่ได้ลองเล่นเนี่ยเขาแตะบอลหนีกองหลังก็ไม่ค่อยพ้นเท่าไหร่ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยคือจากที่ผมลองอ่ะผมลองใส่ chemistry ไปสองแบบนะก็คือ Engine แล้วก็ Hunter ในตอนที่ใส่ Hunter เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาดูทื่อๆเป็นกองหน้าที่วิ่งตรงๆอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอใส่ Engine เข้าไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดูหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ดูช้าลงไปอีกนะเพราะอย่างนั้นเนี่ยส่วนนี้ผมให้ไว้แค่หกเต็มสิบก่อนนะครับมันจะเหลืออีกอย่างเดียวเลยก็คือลองใส่เป็น Architect ให้ตัวเขาเองเนี่ยเปลี่ยนวิธีวิ่งเป็น lengthy ดูนะครับก็อาจจะต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะดีขึ้นไหม แต่ว่าจากที่ผมลองๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะได้อยู่แค่ประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจบสกอร์นะส่วนนี้เนี่ยผมให้เจ็ดเต็มสิบเลยนะครับคือเดวิดใบนี้เนี่ยการหาพื้นที่ว่างการวางเท้ายิงการหม่งบอลอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันอยู่ในระดับที่โอเคเลยยิ่งถ้าดูจาก stat แล้วเนี่ยผมว่ามันควรจะคมมากๆเลยด้วยซ้ำนะครับ weak foot ห้าดาวอีกต่างหากแต่ว่าในตอนที่ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันยิงยังไงมันก็ติดเซฟผู้รักษาประตูอะลูกบอลที่ออกจากเท้ามันดูเบาๆวิวๆนะครับมันดูไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะเสียบเสาแบบที่ผู้รักษาประตูเขาจะเซฟแบบยากๆนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็อาจจะอยู่ที่สไตล์การเล่นของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าในหลายๆจังหวะที่ผมเนี่ยลองพยายามเปลี่ยนวิธียิงของตัวเองนะลองยิงเบาๆยิงเล่นทางหรือแบบลองยิงแบบ finesse shot นะครับส่วนนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเขาทำได้ดีเลยทีเดียวนะคือถ้าจะให้พูดโดยรวมนะครับ Jonathan David ใบนี้เนี่ยวางเท้ายิงดีมากนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงแต่ละทีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ยิงเข้ากรอบค่อนข้างสูงเลยแต่ว่าปัญหาหลักๆเลยเนี่ยก็คือมันยิงค่อนข้างเบาเนี่ยแหละครับที่อาจจะทำให้การจบสกอร์ของเขาเนี่ยมันดูไม่เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นมากเท่าไหร่ส่วนนี้เนี่ยผมก็เลยให้สักเจ็ดเต็มสิบคะแนนก็พอนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของการจ่ายบอลส่วนนี้เนี่ยผมให้หกเต็มสิบครับก็คือถ้าจ่ายบอลสั้นๆง่ายๆเนี่ยมันจ่ายได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดต้องจ่ายบอลทะลุช่องหรือว่าต้องจ่ายในจังหวะยากๆเนี่ยถ้าไม่จ่ายติดก็จ่ายเสียครับผมแล้วก็ลูกบอลที่ถูกจ่ายออกไปจากเท้าเขาเนี่ยนะครับมันดูขาดขาดเกินๆอยู่บ่อยๆอ่ะแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมว่ามันเข้าใจได้อยู่ครับการจ่ายบอลมันไม่ใช่จุดเด่นของเขาอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของการเลี้ยงบอลเนี่ยผมให้หกเต็มสิบเหมือนกันนะคือเขาไม่ได้พริ้วอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับแถม skill move ยังมีแค่สามดาวอีกต่างหากเวลากด skill move ทั่วๆไปเนี่ยผมรู้สึกว่าแอนิเมชันมันออก skill move ค่อนข้างช้าแล้วก็ในจังหวะที่เลี้ยงบอลธรรมดาเลี้ยงบอลด้วยอนาล็อกซ้ายทั่วๆไปเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันธรรมดาทั่วๆไปนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากเท่าที่ควรในส่วนนี้เนี่ยก็คือให้แค่หกเต็มสิบก็พอแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือในส่วนของร่างกายส่วนนี้เนี่ยผมให้เจ็ดเต็มสิบนะครับก็คือเขามีความแข็งแกร่งอยู่พอตัวเลยบังบอลได้วิ่งชนวิ่งเบียดกับกองหลังได้อยู่พอสมควรเลยแถม stamina ยังหมดค่อนข้างช้าอีกต่างหากนะครับส่วนนี้เนี่ยก็คือให้ไว้ประมาณนี้เลยครับถือว่าโอเคเลยสำหรับร่างกายของ Jonathan David ใบนี้โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับในมุมมองของผมนะคือเอาไว้ใช้ลงมาเปลี่ยนเกมได้นะครับหรือว่าอาจจะเอาไปเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเลยมันก็ทำได้แหละครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเขาอยู่นิดนึงคือส่วนหนึ่งเลยที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าเขาไม่โหดเหมือนอย่างภาคที่แล้วอ่ะก็อาจจะเพราะว่าการมาของรูปแบบการวิ่งอย่างพวก lengthy explosive อะไรพวกนี้นี่แหละครับที่มันทำให้เขาเนี่ยดูวิ่งไม่ค่อยทันกองหลังมากเท่าที่ควรเพราะว่าสไตล์การวิ่งของเขาเนี่ยมันเป็นแบบ control ด้วยนะครับมันเลยยากนิดนึงสำหรับการวิ่งแข่งแต่ผมคิดว่านะการ์ดใบนี้บนเครื่อง gen ก่อนหน้าอย่าง พี เอส โฟร์ หรือว่า Xbox One ที่มันไม่มี Hypermotion สอง เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าการ์ดใบนี้น่าจะยังโหดเหมือนอย่างภาคที่แล้วแน่ๆเลยครับผมแล้วเดี๋ยวถัดมาเนี่ยผมจะขอพูดถึง Matteo Guendouzi กันบ้างนะครับคือสำหรับ Guendouzi World Cup Phenom ใบนี้เนี่ยพูดตามตรงเลยนะว่าผมไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เลยนะครับยิ่งถ้าใครเนี่ยที่เคยผ่านมือมากับ Guendouzi Winter Wildcard ในภาคที่แล้วมาแล้วเนี่ยน่าจะรู้ดีเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะมัน โอ พี ขนาดไหน แต่ว่าสำหรับ Guendouzi ใบนี้เนี่ยมันก็แอบมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผมลองใช้มาแล้วคือจุดเด่นหลักๆของ Matteo Guendouzi ใบนี้เนี่ยมันคือความ balance ครับการ์ดใบนี้เนี่ยค่าพลังหน้าการ์ดมันเกิน แปดสิบ ในทุกส่วนเลยถึง stat ข้างในเนี่ยมันอาจจะมี เจ็ดสิบ หรือว่า หกสิบ บ้างนะครับแต่ว่าในตอนใช้งานจริงๆเนี่ยมันดีกว่า stat เยอะเลยนะแถมมันยังมีอยู่อีกจุดหนึ่งด้วยนะครับที่มันเปลี่ยนไปจากตัว Winter Wildcard ในภาคที่แล้วก็คือ Guendouzi WC Phenom ใบนี้เนี่ยนะครับ Work Rate มันเปลี่ยนเป็น Medium High นะครับพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือมันเหมาะมากๆเลยที่จะเอามาเล่นเป็นกองกลางตัวรับตัวนักเตะเนี่ยดูเหมือนว่าจะหาโอกาสขึ้นไปเล่นเกมรุกไม่ค่อยบ่อยมากเท่าที่ควรจะโฟกัสกับการเล่นเกมรับเป็นหลักซึ่งจากที่ผมได้ลองมาเนี่ยถือว่าดีกว่าที่คิดพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเรามาคุยกันไปทีละส่วนเลยดีกว่าในส่วนของความเร็วเนี่ยสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยผมให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะครับคือเขาเป็นกองกลางตัวสูงที่มีความเร็วอยู่ในระดับหนึ่งเลยจริงๆจังหวะการวิ่งไล่บีบไล่ press นี่คือถึงบอลค่อนข้างไวเลยหรือถ้าจะเป็นในจังหวะที่ต้องวิ่งขึ้นไปเชื่อมเกมรุกวิ่งพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีอยู่พอสมควรเลยครับส่วนนี้เนี่ยผมให้เจ็ดเต็มสิบครับคือถ้ามันเทียบกับ stat วิ่งที่มันมีแค่แปดสิบเอ็ดแล้วเนี่ยทำได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าดีเลยครับแล้วก็ในส่วนของการจบสกอร์ต่างๆเนี่ยผมให้เจ็ดเต็มสิบเหมือนกันนะเอาจริงๆ Guendouzi ใบนี้มันมีจังหวะวิ่งสอดขึ้นมายิงประตูให้ผมเห็นอยู่พอสมควรเลยนะครับแถมมันยังยิงแรงแล้วก็ยิงคมอีกต่างหากถึงส่วนนี้มันจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาอะนะครับแต่ผมว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันทำได้ดีกว่าที่เราคิดเอาไว้ค่อนข้างมากเลยครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของการจ่ายบอลผมให้เจ็ดเต็มสิบเหมือนกันอีกแหละครับคือ Guendouzi ใบนี้เนี่ยเวลาจ่ายบอลสั้นๆง่ายๆมีจังหวะให้จับบอลก่อนเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าต้องจ่ายบอลในจังหวะแรกหรือว่าต้องจ่ายบอลในจังหวะที่เล่นเกมเร็วต้องเบิ้ลบอลไปข้างหน้าแบบไวๆเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเล่นๆดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจ่ายติดบ่อยเกินแล้วก็ส่วนเรื่องของการจ่าย killer pass การจ่ายบอลทะลุช่องเนี่ยส่วนนี้ผมว่ามันค่อนข้างเฉยๆนะจ่ายบอลไม่ได้คมมากเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ว่าด้วยความเป็นกองกลางตัวรับอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปเน้นในส่วนนั้นอยู่แล้วเพราะอย่างนั้นผมว่าให้สักเจ็ดเต็มสิบเนี่ยก็ถือว่าน่าจะกำลังพอดีนะครับสำหรับการ์ดใบนี้แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับผมให้เจ็ดเต็มสิบเหมือนกันนะคือให้เจ็ดเยอะมากเลยนะครับสำหรับการ์ดใบนี้เพราะว่าในส่วนของการเลี้ยงบอลเนี่ยด้วยความที่เป็นกองกลางอ่ะมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องกระชากลากเลื้อยหรือว่าเล่น skill move อะไรเยอะแยะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีเลยเนี่ยก็คือเขาเลี้ยงบอลติดเท้าอยู่พอสมควรเลยนะครับสามารถพลิกบอลเปลี่ยนมุมถ่ายบอลไปทางอื่นได้ดีเลยครับผมแล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเล่นเกมรับผมให้แปดเต็มสิบเลยนะสำหรับ Guendouzi ใบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าของดีจริงๆคือในการวิ่งเข้าไปบีบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามการ intercept บอลกลางสนามต่างๆเนี่ยทำได้ดีเลยจริงๆแล้วก็ในจังหวะที่เล่นเกมรับเนี่ย Guendouzi ใบนี้มันจะชอบออกแอนิเมชันออกท่าทางพยายามสกัดบอลที่ผ่านหน้าให้เองอยู่บ่อยๆนะครับแถมเวลาเข้าไปปั๊มบอลหรือว่าเวลาเข้าไปแย่งบอลเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะแย่งบอลคืนกลับมาได้ค่อนข้างบ่อยเลยจริงๆแต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับเรื่องจังหวะแย่งโหม่งที่มันไม่ค่อยได้บอลมากเท่าที่ควรแต่ว่าในส่วนอื่นๆของการเล่นเกมรับเนี่ยผมว่าการ์ดใบนี้ทำได้ดีมากเลยแหละครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของร่างกายผมให้เจ็ดเต็มสิบนะ ส่วนที่ดีมากๆของการ์ดใบนี้เลยเนี่ยก็คือวิ่งได้ไม่มีหมดครับผมวิ่งเล่นได้ทั้งเกมเลยจริงๆ แต่ว่าส่วนที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียเลยนะครับของการ์ดใบนี้เนี่ยก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งครับเวลาที่ต้องไปเจอกับผู้เล่นที่ตัวหนาๆแข็งๆแล้วเนี่ยชนเหนื่อยเลยครับชนไม่ค่อยเข้าเลยจริงๆ คือโดยรวมเนี่ยสำหรับ Guendouzi ใบนี้ผมว่าเขาคือของดีที่ราคาจับต้องได้เลยนะ แล้วก็ในวันนี้ในตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้เนี่ยนะครับราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ปลายๆ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเขาเก่งเกินราคาไปพอสมควรเลย ทุกอย่างมันดู balance ไปหมดเลยจริงๆนะครับยิ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองใส่ Shadow เข้าไปแล้วด้วยเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มจุดเด่นในเรื่องของความเร็วกับเกมรับของเขาเข้าไปอีก เพราะอย่างนั้นเนี่ยผมค่อนข้างแนะนำเลยครับสำหรับ Guendouzi ใบนี้ของดีจริงๆครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับมารีวิวทีเดียวสองตัวเลยนะแล้วก็ถ้าผมผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ